ลุงทำอะไรอยู่ครับ
โอ้ยกำลังสางอวนอยู่เนี่ยเขาจะแก้ มัดดีให้ดีขาด
อวนตาอะไรเนี่ยลุง
เจ้าว่าอวนตายังแล้วเขาขายให้ไหนให้ก็เอาอันนั้นละ
ลุงไม่ลองใช้เรือใบดูอะลุงดีนะ
เอามันดีอีหลีติ
ดีจริงครับ
เอามีหยังมาการันตีแล้วว่ามันดีอีหลีน่ะ
เออลุงไม่เชื่อใช่ไหม
เออบ่เสียแล้ว
มานี่เดี๋ยวผมพาไปดู
ไม่ว่าจะเป็นภาคอีสาน
อวนตราเรือใบดีอีหลีการันตีทั่วไทย
อู้มันดีอีหลีติ
หรือจะเป็นภาคใต้
อวนตราเรือใบ ดีจริงการันตีทั่วไทย
ปาด
สุดประเทศอย่างภาคเหนือ
อวนตราเรือใบดีแต๊การันตีทั่วไทย
อู้
อวนตราเรือใบดีจริงการันตีทั่วไทย
ปาดทีโท
อวนตราเรือใบใครๆก็ใช้ไม่ว่าจะเป็นนี่ นี่ นี่ หรือว่านี่ เชื่อหรือยังครับอวนตราเรือใบใครๆก็ใช้ อวนตราเรือใบไปทุกที่ดีจริงการันตีทั่วไทย